สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนนะครับ
ก็วันนี้นะครับเรามายัง location ผี
ปอบนะครับ
ก็วันนี้นะครับเราเนี่ยจะกลับมาเยี่ยมคุณยายปอบนะครับพี่ๆว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะบานนะ
ครับผม ครับ
ไม่รู้ว่าคุณยายแกเนี่ยจะ แบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองมากขนาดไหนนะครับพี่ๆนะก็วันนี้เนี่ยเราสองคนนะครับ
ผม
จะลองมาสำรวจในตอนกลางวันดูนะครับพี่ๆ
ครับ
ว่ายายแกเป็นอยู่ยังไงนะครับ ตอนนี้นะ
ครับผม
ยายแกเนี่ยเราไม่ได้เอาไก่มาให้เนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะรอบที่เราเอาไก่มาเนี่ยกระสือก็ดันชิ่งยายแกไปก่อนนะครับพี่ๆ
ครับ ครับผม
ทำให้ยายแกเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้ามาหยิบไก่ตัวนั้นน่ะไปกินนะไม่น่าล่ะ
ครับ
ทำไมคุณยายเนี่ยไม่เข้าใกล้ไก่เลยนะบานนะ
ใช่ครับ
คุณยายอะตีออกแบบตีห่างจากไก่ตัวนั้นเลยนะพี่ๆ
ครับผม
เพราะว่า เพราะว่าผี กระสือนะครับมากินแทนคุณยายปอบนะทำให้คุณยายปอบเนี่ยไม่กล้าเข้ามาเพราะว่ากระสือเนี่ยทายาทกระสือน่าจะดุกว่า ตัวที่คุณปอบเนี่ยทำเสียชีวิตไปก็เป็นได้นะบานนะ
ครับ
ก็โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมกับน้องบานนะครับจะทำการเดินเข้าไปยังบ้านปอบนะครับพี่ๆพอและก่อนอื่นนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะ
ครับ ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจเราทั้งสองคนด้วยนะครับพี่ๆ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปยังบ้านปอบกันเลยครับพี่ๆถ้าพร้อมแล้วไปกันครับ
ไป โหหัวปีอุดมสมบูรณ์จัดตอนฝนตก
ใช่ ใช่พี่
อันนี้ก็จะเป็นศาล
ศาลเจ้าพ่อนะครับ
ใช่ครับ
เหมือนยายแกจะนอนสลบอยู่นะพี่ บัส เอาไม้เขี่ยดูดิ
เดี๋ยวกูขึ้นไปเขียนแล้ว
นี่เฉย ไม่กล้าเข้าใกล้ด้วย คุณยายนอนหลับอยู่หรือเปล่า หรือว่านอนเป็นไรวะ คุณยาย คุณยายครับ คุณยายครับ
คุณยาย
ยายครับ เฮ้ย เสียงเหมือนแบบคนไม่มีแรงอะบาส เฮ้ยกูได้ยินว่าหิวนะ
อืม ยาย
หิวไก่ ยายหิวเหรอครับ
ยาย
ยาย บาสจะไปแกล้งแก เหมือนแกจะหิว อย่าไป ท้องแกแรง ยายหิวเหรอครับ เหมือนจะหิวไก่นะ
หิวอะไรครับยาย ยายหิวอะไรครับ
ยาย
ดูดิไม่มีแรงเลย ดู
ยาย เฮ้ย
หิวไก่
ยายหิวไก่
ไปลองขึ้นไปดูวะ
ค่อยๆเดินมา
โอ้เหมือนมีคนมาพักผ่อนเลยว่ะ
น่าจะเป็นคุณยายไล่ยุงหรือเปล่า
หรือมา ไม่รู้แต่
ได้ยินว่ายายจะบอก โอ้โหพี่อย่าไปทำมัด อย่าไปสะกิดแก แกผอมลงมากอะนะ
ใช่ครับ
แกไม่มีแรงเลยนะพี่ไม่มีเรี่ยวแรงเลยดูดิ เหมือนแบบ แกน่าจะแบบอดอะไรมาแบบนานอ่ะพี่
ใช่
โอ้โหน่าสงสารมากเลยอ่ะบาส โอ้โห
กระดูกเอ้ย หนังนี้ติดกระดูกเลยนะ
ใช่พี่ดูดิ คือแบบ ผมก็ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้แล้วมีรอยเท้าคนด้วยอ่ะเป็นรองเท้าแบบอย่างดีเหมือนแบบคนเข้ามาล่าผีทำร้ายแกหรือเปล่าวะพวกหมอผีหรือเปล่า
ใช่ป่ะ อืม
ยายโดนหมอผีเล่นงานหรือเปล่าครับ ได้ยินแค่หิวแล้วก็หมดแรง
ใช่
ยายครับ ยายครับ ยายครับ
ยายหิวไก่เหรอครับ
หิวไก่ใช่ไหมยาย
ไม่คุยด้วยเลยบอกแค่หิวหิวหิว
โหน่าสงสารยายแกมากอะพี่ตอนเนี้ย คือแบบยายแกน่าจะหิวจัดอะนะ
ใช่
โอ้โห คุณยายครับ ยายครับ คุณยาย โหน่าสงสารยายแกมากกับพี่ เราก็ไม่รู้จะช่วยเหลือแกไงนะเราลองสำรวจดูรอบๆดีกว่าว่ามีพิธีกรรมอะไรแบบรุนแรงเกี่ยวกับคุณยายหรือเปล่าบาสลองสำรวจดูรอบๆนะ
ใช่
มีอะไรไหม
ไม่มีอะไรเลย
มีร่องรอยของการทำพิธีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีว่ะ
ฮะ
ไม่มี
เราลองขึ้นไปดูข้างบนหน่อย ข้างบนหรือเปล่า เนี่ยพี่มันมีรอยเท้าคนเลยอ่ะ มันต้องมีใครมาทำพิธีอะไรสักอย่างอ่ะบาส คุณยายแกแบบหมดแรงเลยเหมือนแบบจะสู้กันอ่ะ นะ
อืม
สู้ด้วยมนต์นะครับผมว่า เฮ้ย เอ้า เขามาดูก่อน มีรอยพิธีอะไรหรือเปล่า ไม่มีว่ะ แล้วคุณยายแกหายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้กูได้ยินเสียงหิวแว่วๆมึงได้ยินปะ คุณยายแกหายไปเลยวะ อะไรวะ คุณยายครับ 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 ยายแกหายไปไหนวะพี่ นะ นี่ปะ คุณยายครับ คุณยาย นะ ลองเดินหาดูครับว่าคุณยายอยู่ไหนถ้าไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวเรากลับไปเอาไก่กัน คุณยาย
เออเพย
เฮ้ยครับเอากิซูไว้ เฮ้ย
เออเพยน้องอีอา
เฮ้ยโอเคแล้ว นี่แต่หิว
ได้ยินแต่หิวหิว
เหมือนยายแกจะไม่กล้าออกมา กลัวเราเข้ามาทำลายอะไรเลยแกหรือเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย ยาย คุณยายครับ เราไม่ทำอะไรแน่นอน นะบานนะ
ใช่
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาละ
มาดูข้างหลังดิได้ยินเสียง
เดี๋ยวกูเดินลองไปดูทางนี้
เดี๋ยวบอกคุณแม่ คุณยายแกเป็นไงวะ ตรงนี้ดูแปลกๆ ไม่มีว่ะ
ไม่มีเหมือนกัน
เดี๋ยววะ
ฮะ
คุณยายแกไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย ทีแรกเนี่ยผมกับน้องบาสนะครับ ยังเจอคุณยายเนี่ยนอน
นอนอยู่นี่
แบบหมดแรงตรงนี้เลยนะพี่ๆ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยคุณยายหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย เอางี้บาส เอางี้ครับพี่ๆเดี๋ยวผมกับน้องบาสนะครับ
ครับ
ขออนุญาตเดินทางลงไปเอาไก่เพื่อที่จะมาให้คุณยายกินดีกว่า
ไก่
กว่าเราจะขึ้นมาถึงก็น่าจะค่ำพอดีบาส
ใช่ครับ
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราออกไปคุยกันด้านนอกดีกว่าไปบาส
ไป
เดี๋ยวเราเอาไก่มาให้คุณยายกัน ก็พี่ๆครับตอนนี้ผมกับน้องบาสเนี่ยออกมายังนอกบ้านคุณยายปอบแล้วนะ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าคุณยายเนี่ยเป็นอะไรนะครับก็อาการเนี่ยค่อนข้างที่จะหมดแรงนะครับพี่ๆเหมือนแบบ
ใช่
มีคนมาลองวิชากับแกอะไรประมาณเนี้ยพี่ๆ
ใช่
นะเหมือนแกโดนของมนต์ดำหรือว่าเล่นของมนต์ดำ หนักหรือเปล่าอันนี้ผมกับน้องบาสก็ไม่รู้นะแต่แกเนี่ยหิวหิวหิวเนี่ยพูดชัดมากพี่ๆ
ใช่ ครับ
นะครับเหมือนยายแกจะหมดแรงนะ
ใช่
ก็ผมกับน้องบาสนะครับตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะลงไปที่บ้านนะครับ
ครับ
เพื่อเอาไก่นะครับมาให้คุณยายปอบนะครับได้รับประทานนะพี่ๆเพราะคุณยายเนี่ยหิวนะบาสนะ
ครับ ใช่
ก็เดี๋ยวเรานะครับจะเดินทางลงไปด้านล่างกันนะครับพี่ๆ
ครับ
กว่าจะขึ้นมาถึงเนี่ยก็น่าจะค่ำพอดีพี่เมาน่าจะกลับมาจากทำงานเดี๋ยวจะชวนพี่เมาขึ้นมาเป็นเพื่อนด้วยนะพี่ๆนะ
ใช่ ครับ
ก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมกับน้องบาสเนี่ยขออนุญาตเดินทางลงไปด้านล่างก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์
หนึ่งติดตาม
1ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยเดินทางขึ้นมายังบ้านคุณยายปอบนะครับพี่ๆเพราะว่า
ครับ
ถ้าเราเอาไก่มามึงว่าเขาจะทำอะไรเราไหม
ว่าไม่ทำอ่ะน่าจะกิน
น่าจะไม่ทำนะพี่ๆแกน่าจะหิวจัดแล้วก็น่าจะกินด้วยนะเพราะว่าแกเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มึงดูดิขนาดเราไปสะกิดแกยังลุกไม่ไหวแต่เวลาเราเดินไปนู่นไปเนี่ยแบบ
ใช่
ไม่รู้
แกหายไปนะ
อยู่ๆหายเลยพี่ๆแล้วก็ได้ยินเสียงแว่วๆว่า
หิว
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 หิวหิวนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางเลยดีกว่าบาส
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกัน EP 2ครับพี่ๆเดี๋ยวยังไงเราขออนุญาตเดินทางลงไปก่อนครับเดี๋ยวไง ไว้เจอกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ